ครับ สวัสดีพี่น้อง นี่คือบรรยากาศสดๆ นะครับ ผ่านวิดีโอกันแล้วกันครับ บรรยากาศเปิดน่ายางมื้อสันวันดีครับ เปิดเรียบร้อยแล้วครับ เก้าต้น วันที่ 9 เลยครับ ตอนนี้ก็จะจุดถวายเพิ่นนะครับเนาะ เอา นำเลยอ้าย โยนไกลๆ เลยเด้อ อย่างหนวกหูนะ คือหลักนะครับ ไปเลย ต่อเนื่องเลยครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ยาวๆ ไปนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่คือบรรยากาศของการเปิดน่ายางนะครับ นี่คือบ่ตกอกตกใจเลยพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมชาติของทุกปีนะครับ ไป ดันไปนะครับ อย่างนั้น 100 ล้านครับพี่น้อง ไว้ไผมาถ่ายให้เนาะ เดี๋ยวไวกว่าเก่าเลยครับ เอาเร่งเอาอ้าย นี่ แล้วแต่ความเชื่อไผมันนะครับ แล้วแต่ความเชื่อไผมันนะครับ นำอ้ายนำ บ่มีมาใกล้กล้องครับพี่น้อง บางหม่องบางบ่อนอาจตกใจเด้อพี่น้อง ว่าเฮ็ดหยังวะ บ่ใหม่นะอ้าย บ่ใหม่ บ่ต้องเป้าปานนั้นอ้าย แต่รับลูกบอลเลย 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 ลูกบอลโยนไกลเลยครับ มันแห้งนะครับ เอาตอนอีก ลูกบอลตอนอีก อย่าโยนแต่เหง้ายาง อย่าโยนแต่เหง้ายาง
โอ้ย เอาเลย
ครับ นำครับ นำอย่างเดียวครับ สุดยอดของการเดินทางนะครับ นี่คือการบรรยากาศเปิดน่ายางนะครับ อาจจะตื่นอกตกใจกันแน่ เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้า โอ้ย เอาตามนาทีเนาะ จุดได้ จุดได้เรื่อยๆ จุดได้แล้วครับ จุดได้หมด นี่แหละว่าอีก 1,000 นัดนะครับ เอาไปตอนปิดนะครับ ตอนปิด 1,000 นัดแน่นอนนะครับ ให้ได้ล้านหนึ่ง จุดไปเรื่อยๆ อ้าย นี่คือบรรยากาศเปิดน่ายางพี่น้อง ป่าใหญ่ครับ ก็ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงครับ แล้วแต่ความเชื่อไผมันเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตสวนข้าง อาจจะตกอกตกใจว่าเฮ็ดหยังกันวะนะครับ ขออนุญาตหลายๆ ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านตุ้มต้นครับ มันเข้าใจแล้วครับ ปิดคลิปแล้ว เอาไว้เท่านี้ พ้อกันตอนปิดน่ายางครับผม